ก็ทุกคนลุงแกได้เดินขึ้นกลับไปหาเมียแล้วนะก็มีน้ำผึ้งไม่มากนะแต่ก็เดี๋ยวผมจะช่วยลุงเขา แต่ก็ต้องหัก ค่าผ้ากองค่าขวดแต่ถ้าผมช่วยได้ผมก็จะช่วยนะ ตอนนี้ลุงก็เดินกลับขึ้นไปบนเขาแล้ว คือเหมือนกับที่ท่านผู้ทรงศีลบอกเลยนะทุกคนว่าจะ กราบสวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะครับผม คิง NG นะครับก็วันนี้ผมก็ได้กลับเข้ามาหาท่านอาจารย์มูเซอร์นะทุกคนก็ท่านอาจารย์ นัดผมให้เข้ามาเอาว่านนะทุกคนก็ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางเข้ามาครึ่งทางแล้วนะก็ข้างหน้านี้เดินไปก็น่าจะเจอท่านอาจารย์มูเซอร์แล้วนะครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันเลยว่า จะเจอชนเผ่าคนนั้นหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะทุกคนแต่เมื่อวาน พวกแกก็ นิสัยดีนะทุกคน เดี๋ยวผมเข้าไปเอาเสร็จเดี๋ยวผมกลับบ้านไปเนี่ยผมจะไปหาน้องชายผมต่อนะคือน้องพีนะทุกคน ก็แต่ตอนเนี้ยต้องไปหาอาจารย์ก่อน ก็ อาจารย์ดำตอนนี้อาการก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะทุกคนแต่ผมไม่ได้ ถ่ายให้ทุกคนดูเลยนะไม่ได้อัปเดตเลยนะทุกคนก็ เดี๋ยว ผมอาจจะอัปเดตให้ทุกคนดูนะว่าตอนนี้แกเป็นอย่างไรบ้างดีขึ้นยัง อะไรประมาณนี้นะทุกคนแต่แกก็ยังพักอยู่ที่บ้านผมนะครับ ก็ ตั้งแต่ที่ท่านอาจารย์มูเซอร์ช่วยไว้วันนั้นก็ดีขึ้นเยอะเลยดีขึ้นเยอะมาก ก่อนที่ท่านอาจารย์จะมาเนี่ยคือแกร้อนแกร้องแบบตลอดเลยนะทุกคน คือแบบคือสงสารเขามากเลยผมก็ทิ้งเขาไม่ได้นะเขาก็ช่วยผมให้ของดีผมติดตัวมานะ ก็เดี๋ยวทุกคนเพื่อไม่ให้เสียเวลาดีกว่าเดี๋ยวเรารีบเดินทางขึ้นไปหาท่านอาจารย์มูเซอร์ดีกว่านะครับไปทุกคน ไปกันครับ ก็ทุกคน ตอนนี้ ก็เดินทางมาไกลแล้วนะ โอ้ยเหมือนข้างหน้านี่จะโล่งนะทุกคน ก็วันนี้ก็ ไม่รู้จะเจออาจารย์อีกหรือเปล่านะทุกคนแต่ วันนี้ต้องเจอให้ได้นะครับทุกคน ก็หลังจากที่ไม่ได้เจอท่านอาจารย์มูเซอร์นานเนี่ยก็ คือแบบไม่ได้เจอเลยนะทุกคน ป่าแถวนี้นะทุกคนมีต้นไม้ใหญ่เยอะแยะเลยนะทุกคนดู ตรงนี้ กล้วยไม้ทุกคนแต่มองไม่เห็นหรอก ทุกคน สมบูรณ์มากแถวนี้นะทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยวผมว่ารีบเดินทางกันดีกว่านะครับทุกคน เฮ้ย ใครวะ ทุกคนเห็นไหมครับ ใคร อะไรนั่นใครอะ อะไรให้ผมไปทำไมเนี่ย ลุงเป็นใครเนี่ย
เดี๋ยวเจ้าก็รู้
เจ้าก็รู้อะไร ลุงเป็นใคร ถ้าลุงไม่บอกผมไม่เข้าไปนะ แล้วลุงมาทำอะไรที่นี่ หมอผีวะทุกคน
เป็นศีลภาวนาทั่วไปนั่นแหละโอ้ย
ชุด อะไรนะ ลุงพูดว่าอะไรนะ
ทำสมาธิไง
เหรอ ใช่เปล่าผมเชื่อลุงได้ปะเนี่ย เฮ้ยทุกคน
ดื้อ
แต่เหมือน ผู้ทรงศีลมากเลยนะทุกคน
เจ้า
ครับผม
ไม่ต้องรออาจารย์เจ้าหรอก
รู้อ้าวแล้วท่านรู้ได้ไงว่าผมมาหาอาจารย์ผม
ข้ารู้ทุกอย่างในป่านี้
อ้าวท่านอยู่ที่นี่เหรอ
ใช่แล้ว
อ้าวแล้วทำไมถึงผมมาหาอาจารย์ผมไม่ได้เพราะอะไร
อาจารย์ของเจ้านะ ได้ไปทำภารกิจ แต่ข้าก็บอกเจ้าไม่ได้
เหรอใช่เหรออาจารย์นัดผมมาวันนี้นะ ท่านมั่วปะเนี่ย
เจ้านี่
แล้วท่านเป็นใครเนี่ยผมไม่เข้าไปใกล้หรอกนะผมบอกไว้เลย ถ้าท่านไม่บอกว่าท่านเป็นใคร
ข้า คือขโยคี
โยคี ผมไม่เคยรู้จักเลย โยคี ผมไม่เคยเจอเลยผมเข้าป่าที่นี่ก็มานานแล้วทำไมผมไม่เคยเจอท่านเลย ฮะ
ข้า ไม่อยากปรากฏกายให้ใครเห็น
อ้าวแล้ววันนี้ทำไมมาปรากฏให้ผมเห็นนะ
เจ้าก็ช่างถาม
อ้าว ก็ผมเราไม่เคยเจอกันผมก็ต้องถามปกติอ่ะก็ความปลอดภัยของผมด้วย แล้วท่านเรียกผมเข้ามานี่มีอะไรเหรอครับ
ข้า อยากจะขอให้เจ้าช่วยข้าสักเรื่องหนึ่งจะได้ไหม
ช่วยอะไรครับ
ข้าน่ะ ทิ้งทางโลกไปนานแล้ว
อ่าครับ
แต่ข้าก็สงสาร ชายคนนั้นเหลือเกิน
ใครชายคนไหน
แต่ข้าเนี่ย ไม่สามารถ จะไปช่วยได้
ทำไมเขาเป็นใครอ่ะทำไมต้องให้ผมช่วย
เป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดานี่แหละ
อืม ครับ
ข้า ก็มองเห็นคนหลายๆคนนะ
อืม
ข้าไม่ถูกใจสักคน
อ่า
ข้าน่ะถูกใจเจ้า
ทำไมอ่ะถูกใจผมทำไมครับ
ข้าเจอเจ้ามาหลายรอบแล้วเจ้าน่ะเป็นคนดี
อ้าว
ชอบช่วยเหลือผู้อื่น
อืม
ถ้าเจ้าทำตามที่ข้าบอก เจ้าจะมีแต่คนรักคนเอ็นดูคนเมตตาคนอยากจะช่วยเหลือ
ครับ
เจ้าเชื่อข้าเถอะ
ไม่ใช่ท่านหลอกผมแล้วจะมาทำร้ายผมนะ ผมบอกไว้ก่อนผมก็ ไม่ธรรมดานะผมบอกเลย ก็ท่านเป็นคนแก่นี้ผมก็
ไอ้หนูเอ้ย ข้าดูแค่นี้ข้าก็รู้แล้ว เจ้า มีพี่น้อง3 คน
เฮ้ย ท่านรู้ได้ไง
และยังอยู่กับพ่อแม่
ท่านรู้
น้องของเจ้าเป็นผู้หญิงทั้ง2 คน
เฮ้ยทุกคน ใช่นะทุกคน ท่านเป็นใครกันแน่เนี่ย แล้วท่านบอกเคยเจอผมหลายรอบ แต่ทำไมผมไม่เคยเจอท่านเลย
ไอ้มูเซอร์เหรอ
เฮ้ย รู้ได้ไง
เจ้า อยากขึ้นเสียงกับข้าดีกว่า
อ้าวผมไม่รู้จักท่านน่ะ
อาจารย์ของเจ้า ยังต้องมาก้มกราบข้า
ใช่เหรอ ผมยังเชื่อท่านไม่ได้หรอกนอกจากผมจะเจอท่านอาจารย์ผมก่อนแล้วก็ถามก่อนว่าท่านเป็นใคร ถ้าอาจารย์ผมรู้จักท่านเนี่ยผมถึงใจนี้มั่นใจแล้วก็เคารพท่าน แต่ไม่ใช่ว่าผมก็จะนิสัยเสียตลอดผมก็ต้องระมัดระวังตัวเองให้ดีเพราะผมก็ไม่เคยเจอท่านเหมือนกันท่านต้องเข้าใจผมด้วยนะครับ
ข้ารู้แล้วไม่ต้องพูด
ครับผมแล้วคนที่ ท่าน จะให้ผมไปช่วยนี่ เขาคือใครเหรอครับเขาเป็นใครคนที่ไหน
อยู่ในป่าเนี่ยแหละ
อยู่ในป่า
แต่ต้องการความช่วยเหลือ
ครับ
ข้าเลยอยากให้เจ้าไปช่วย
ครับผม
ข้าเห็นในความจิตใจดีของเจ้า
ครับ แล้วเขาอยู่คนเดียวเหรอครับหรือว่าเขาอยู่กับใครอยู่กับเมียอยู่กับลูกหรือว่ายังไงครับ
เขาอยู่กัน2 คน
อ๋อ ท่านอยากให้ผมช่วยเขา อ๋อได้ แล้วผมจะเจอเขา ที่ไหนอะ
เดินไปทางทิศตะวันตก
เฮ้ย
ประมาณ 10 กิโล
ทุกคน ทางนั่นมันทางกลับนี่ จะเจอเขาเหรอครับ
ถ้าเจอ ข้าขอให้เจ้าช่วยเขาด้วยละกัน
ครับผม ได้ถ้า ท่านขอผมก็จะช่วย แต่ท่านอย่าทำอะไรผมนะท่านไม่ได้มาหลอกผมนะ ได้ครับได้
ไอ้โทนไก่มูเซอร์
ฮะเฮ้ย ท่านรู้จักสองคนนี้ด้วย
เดี๋ยวเจ้าคอยรู้ดีกว่า
อืม ได้ ทุกคน
แล้ววันนี้
ครับ
เพื่อนของเจ้าไม่มาด้วยหรือ
เพื่อนไม่มาเพื่อนผมไม่มาครับ ไม่มาวันนี้ผมมาคนเดียว ผมมาหาอาจารย์แล้วท่านบอกว่าวันนี้ผมไม่เจออาจารย์ผม แล้วท่านรู้ได้ไงครับ อาจารย์ผมไปไหนหรอครับ
ข้า ก็บอกไม่ได้
อ๋อแต่วันนี้ผมไม่เจออาจารย์ผมแน่ๆใช่ไหมครับ
ไม่เจอ
อ๋อ
เจ้า ระวังตัวไว้ด้วย
ทำไมอะครับ มีอะไรหรือเปล่า
ไอ้หมอผี มัน จะกลับมา
ไอ้หมอผีทุกคน เขารู้หมดเลยนะ ได้เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวผมก็เดินทางกลับแล้วถ้าไม่เจออาจารย์ผม
แต่ถ้าเจ้าช่วยชายคนนั้น
ครับ
จะเป็นบารมีที่สูงส่ง
ครับผม
และมันจะเป็นบุญกุศล
ครับ
ทำให้เจ้ารอดพ้นอันตราย
ครับผม แล้ว ท่านจะไปแล้วเหรอครับ
นะมะ กะลาวะลังอิตะมะอิกะตะมะทะยัง วันนี้
ครับ อะไรฮะท่าน
เดี๋ยวนี้กันนะ
ครับผม
แบมือมา
คือท่านจะอะไรผม คือ นี่มันลูกอะไรอะท่าน
มันเป็นพลอย
โอ้ย
บริสุทธิ์
ครับผม แล้วท่านจะไปแล้วเหรอครับ
ข้าก็มีเรื่องเท่านี้แหละ
ได้เลยครับเดี๋ยวถ้าผมเจอคนนั้นแต่ผมไม่รู้นะว่าเขาเป็นใคร แต่ท่านบอกอยู่ในป่าใช่ไหม
ใช่แล้ว
เนี่ยนะเป็นทางกลับบ้านพอดีนะทุกคน ได้เลยครับได้เดี๋ยวผมจะรับความช่วยเหลือของเขา ทุกคน เดี๋ยว ทุกคน
ข้า
ทางนั้น
หมดตัวแล้วละกันเจ้าหนุ่ม
ครับผมก็ทางนั้นผมขอกราบลาท่านเลยแล้วกันนะครับแล้วท่านเป็นใครนะครับ
ขโยคี
โยคี
อย่ามาพูดกับอาจารย์ของเจ้าเลยนะ
ครับผม ครับ
สองคน
ครับได้เลย
มาก้มกราบข้า
อืม ทุกคน ตอนนี้ แกได้หายไปแล้วนะทุกคนแล้วแกให้ พลอยบริสุทธิ์ผมมานะผมไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่านี่ น่าจะใช่นะ ก็ผมไม่รู้เหมือนกันคือแกบอกว่านะ จะ ระหว่างทางกลับเนี่ยผมจะเจอกับคนอยู่คนหนึ่งนะจะให้ผมแบบ คอยช่วยเหลือเขานะแต่ผมไม่รู้ว่า เขาคนนั้นน่ะเป็นใครนะแล้ว ทำไมผมต้องช่วยเหลือด้วยอันนี้ผมไม่รู้แต่เขาขอมาคือเขารู้จักกับท่านอาจารย์โทนกับท่านอาจารย์มูเซอร์นะทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะ ลองช่วย ลุงคนนั้นดูนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นใครเดี๋ยว วันนี้ผมก็คงไม่ได้เจอท่านอาจารย์แล้วแหละเขาก็บอกว่าอาจารย์ไม่อยู่นะ ก็เดี๋ยวเดินทางกลับกันดีกว่านะครับทุกคน ไป ก็ทุกคน เมื่อกี้มีผู้ทรงศีลคนหนึ่งนะผมขาวแล้วก็ เสื้อสีขาวผมไม่รู้ว่าเป็นผู้ทรงศีลหรือเปล่าเขามาบอกผมนะว่า คือจะมีคนแก่มาให้ช่วยเหลือผมไม่รู้ว่าเป็นใครนะผมถามเขาเนี่ย เขาบอกว่าเดี๋ยวตัวผมเนี่ยเดี๋ยวก็เจอนะ แต่ผมไม่เฮ้ย
เจอมาพวกเขาเนี่ยมันเหนื่อยนะครับ
ทุกคน ใคร
เอามาจากครับ
อยู่นู่นไม่รู้นะทุกคน
ไหนครับ
หรือว่าจะเป็นคนที่ผู้ทรงศีลบอก นั่นใครครับ
เราอยู่แค่นี้แหละครับผมก็เหนื่อยครับผมอยู่ที่ป่าผมลงมาที่เนี่ยครับ ผมเหนื่อยครับ
อ๋อ ทุกคน
ผมเหนื่อยช่วยผมหน่อยครับ
ลุงจะให้ผมช่วยเหลืออะไรครับ
ช่วยเหลือช่วยน้องพูดหน่อยครับ
น้ำผึ้ง
ครับผม
อ๋อ
ครับ
ลุงแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้พกตังค์มาเลยแต่ผมจะช่วยลุงขายได้อันนี้เยอะไหมลุง
ผมก็เหนื่อยแล้วครับผมเดินมาได้มาใกล้นะครับ ผมเดินมาเขาบอกว่าผมเหนื่อยครับผมเขาบอกว่าผมเดินมาครับ
อ๋อ ทุกคน อ๋อทุกคนเขาแบกน้ำผึ้งมานะ
ครับผมเหนื่อยครับเนี่ย
อ๋อลุง อ๋อ
ผมก็เหนื่อยจะตายแล้วเนี่ยนี่น้องผู้อยู่เนี่ยครับผมเปิดให้ดูได้เลยครับ นี่ครับผมเปิดให้เลยครับ
ทุกคนคือน้ำผึ้งนะแต่ก็
มีน้องพึ่งครับเนี่ยน้องพึ่งครับ
ไม่ได้เยอะมากนะทุกคน
เนี่ยน้องพึ่งครับ ไม่ค่อยเยอะประมาณ40 โลครับ
ลุงอยากให้ผมช่วยเหรอ
ครับผมให้มาช่วยพวกน้องๆมาให้มาช่วยผม ซื้อมาครับผมซื้อมาไก่ครับ
โอ้แล้วบ้านลุงอยู่ที่ไหนครับ
แล้วว่าอยู่ แควผ้าครับ ครับผมก็เดินมาเนี่ยครับ ผมเดินมาผมก็คือขาวคือขาวอะไรครับผมก็ลงมาเนี่ยครับลงมาเนี่ยก็เห็น พวกพี่ๆน้องๆเนี่ยเดินมาซื้อเนี่ยผมก็ ให้มาช่วยซื้อพวกอะไรเนี่ยครับนี่หน่อยๆครับนี่ครับนี่ ครับ
น้ำผึ้งนะทุกคน
ทุกคนครับนี่น้องพึ่งครับเนี่ย นะพูดตัวจริงครับเนี่ย
ได้ลุงแต่ตอนนี้ผมไม่ได้พกเงินมานะแต่ผมจะเอาน้ำผึ้งลุงอะไปขาย
ไม่โกหก ครับ
ให้ได้ แต่ไม่รู้ว่าจะหมดหรือเปล่านะลุงแล้วผมจะเจอลุงอีกไหมอ่ะ
เจอครับผมอยู่ไม่ไกลนะครับอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าช่วยเหลือผมหน่อยครับ
อ๋อ
ช่วยเหลือผมหน่อยครับผมก็เหนื่อยผมเดินมาเนี่ยเดินมาแล้วบอกขาวเนี่ยผมนั่งมา
ได้
นั่งในบ่อ ก็เห็นนะครับ
แล้วลุงมีน้ำมีกินอะไรยัง
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรสักอย่างเลยครับไม่ยังครับ
กินน้ำไหมผมมีน้ำ อ๋อ
ผมก็เดินเดินเดินมาแล้วก็ผมก็เหนื่อยครับเนี่ย
ได้
ผู้พี่ดูด้วยเนี่ย
ทุกคนน้ำผึ้งนะ
ไม่เชื่อมาดูเลยครับเนี่ยมาดูเลยครับ ไม่เชื่อผมดูเลยครับเนี่ย
ได้ครับลุง
เนี่ย
เดี๋ยวผมช่วยลุงขายก็ได้แต่มันก็ต้องเสียค่าขวดนะเดี๋ยวไอ้พวกนี้เดี๋ยวผมอาจจะช่วยลุงด้วย
ครับ ครับครับ
ได้
ช่วยผมหน่อยนะครับ
ได้
เป็นอะไรผมก็เหนื่อยเหมือนกันผมก็บวชตาบัวขาวเนี่ยผมลงมาเนี่ย
ได้
แบมาเนี่ยมาไก่นะครับ
โอ้ยผมไม่นึกเลยนะจะมาเจอลุงนะทุกคน
เออ
ตั้งแต่ผู้ทรงศิลป์บอก
ผมก็เดินมาเนี่ยเดินไปจากห้วยเนี่ยครับเนี่ยเดินไปจากห้วยเนี่ยผมลงมาเนี่ยครับ
เป็น ห้วยเก่านะทุกคน
ครับ
อ๋อบ้านลุงอยู่ข้างในป่านี่เลยเหรอครับ
เนี่ย ใช่ครับ
โอ้โห
ผมอยู่ข้างในนู้นเลยครับอยู่ในป่านี่แหละครับ
แล้วลุงอยู่กับใครครับในป่า
พออยู่กับเมียผมสองคนนี่แหละครับ
อ๋อลุงเป็นคนปีน
ใช่
โอ้โห
ผมก็เหนื่อยมากเลยอะครับผมเดินเนี่ยผมเหนื่อยแล้ว เดินมาจากบ่อเขาลงมาเนี่ยเอามาขายให้เนี่ย
ได้เดี๋ยวถ้างั้น ประมาณอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันที่นี่ได้ไหมลุง
ได้ครับได้ครับผมนั่งรออยู่ตรงนี้แหละครับเนี่ยผมนั่งรอตรงนี้แหละครับ
เดี๋ยวถ้าขายได้เยอะ
ใช่ครับ
ยังไงเดี๋ยวผมจะเอาเงินมาให้ลุงนะ
ครับผมครับเอาสวัสดีครับ
ได้ ครับผม
ผมก็เหนื่อย เดินมาเนี่ยโอ้โหหายใจไม่ออกด้วยเดินมาจากไกลด้วยเนี่ยเดินมาจากไกลนะเนี่ย
ทุกคน
มันจะใกล้ๆเนี่ยเดินมาจากเนี่ยลงโคลงห้อย ผมก็ตกอะไรก็โอ้ยไร้สาระ
ได้ครับ งั้นเดี๋ยวผมจะเอาน้ำผึ้งลุงเนี่ยเดี๋ยวไปขายแล้วก็เดี๋ยวไปคั้นใหม่ให้มันดีกว่านี้
ครับผม ครับ
จะได้มีคนซื้อ
ใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยวบ้านลุงอยู่ข้างบนนู่นใช่ไหม
ครับผมครับผมอยู่ในป่าเนี่ยครับผมก็อยู่ในที่ปลูกกระโตอยู่ข้างบนแน่นอนเนี่ยครับ
โอ้แล้วอยู่กันสองคนด้วยนะทุกคน
อยู่กับสองคนเมียพวกครับ
เดี๋ยวทุกคน คือน่าสงสารอยู่นะ อยู่กับเมียสองคนนะ
ครับเมียสองคนครับเมียผมเนี่ยอยู่ที่ บัวขาวนู้นเลยครับ
ได้ลุงเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมจะเอากลับไปที่บ้านก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอาไปคั้นอะไรให้มันดีนี่
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวเรามาเจอกันที่นี่นะครับลุง
เจอกิจกรรมที่ก็เห็นนี่แหละครับผมอยู่นี่แหละครับ
ได้เลยครับ ได้เลยครับ
ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยว ผมก็จะเดินกลับแล้ว
ครับผม ผมก็ต้องเดินกลับเหมือนกันผมก็เหนื่อย ผมจะเดินไปเนี่ยไกลนะ ที่บ้านผมอยู่ข้างบนนู้น
ผมเข้าใจ
บัวขาว
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวผมช่วยลุงช่วยขาย
ครับช่วยผมหน่อยนะครับ ผมว่าช่วยแต่ที่ผู้พี่ได้ผู้พี่ก็ช่วยผมหน่อยนะครับ
ทุกคน ทุกคนน่าสงสารลุงมากนะครับ
ครับครับผมก็แย่แล้ว ผมก็ไหลแล้วผมก็จะไปดูไปเนี่ยมาครับ
โอ้โห
เอ้ย
โอ้
โอ้ยผมก็แก่แล้วนะครับโอ้ย
ครับผม เดี๋ยวผมช่วยลุงนะเดี๋ยวช่วยขายให้
ครับ ครับครับครับ ครับผม
น้ำผึ้ง
เอาไว้ดีนะครับ หนูก็เหนื่อยนะเนี่ย
ได้นะครับลุง
เอาไว้ดี
ได้อ๋อเดี๋ยวลุงจะเดินกลับไปแล้วใช่ไหม
ๆลุงก็จะเดินกลับไปทางนู้นแหละครับ
ได้เลยครับลุง
ลุงก็เหนื่อยแล้วช่วยลุงหน่อยนะครับ
ได้เลยครับเดี๋ยวอาทิตย์หนึ่งนะ
ครับครับ ครับผม
ครับผม
ครับ
โอ้ยทุกคนลุงก็จะเดินกลับแล้วนะเดี๋ยวอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวผมจะลองไปขายให้ลุงดูนะ
ครับผมเนี่ยนะ
ทุกคน เดี๋ยวเรามาเจอกันที่นี่นะลุง
ครับผมครับ
ครับผม
เจอกันตรงนี้นะครับ
ครับผม
ผมอยู่นี่แล้วผมลงมาห้วยนี่นะครับบ้านผมอยู่ข้างบนนู้นเลยครับ ครับ
ก็ทุกคนลุงแกได้เดินขึ้นกลับไปหาเมียแล้วนะก็มีน้ำผึ้งไม่มากนะแต่ก็เดี๋ยวผมจะช่วยลุงเขา แต่ก็ต้องหัก ค่าผ้ากองค่าขวดแต่ถ้าผมช่วยได้ผมก็จะช่วยนะ ตอนนี้ลุงก็เดินกลับขึ้นไปบนเขาแล้ว คือเหมือนกับที่ท่านผู้ทรงศีลบอกเลยนะทุกคนว่าผมจะเจอคนคนหนึ่งนะให้ ช่วยเหลือนะทุกคน ไปเดี๋ยวผมว่าต้องแบกน้ำผึ้งเนี่ยออกไปก่อนแต่ผมว่าถ้าผมทำคนเดียวเนี่ยอาจจะไม่ไหวนะเดี๋ยวผมจะให้น้องๆผมเนี่ยมาช่วยด้วยนะ ไปครับทุกคนเดี๋ยวรีบออกเดินทางจากป่าดีกว่านะ ไป ก็ทุกคน นี่ก็จะเป็นน้ำผึ้งของลุงนะทุกคนแต่ไม่ได้เยอะมากนะทุกคนแต่ก็ได้อยู่เกือบ สักพักลุงก็10 ขวดก็คงได้นะช่วยลุงนะทุกคนผมก็ ไม่รู้ว่าเขาขายราคาเท่าไหร่นะแต่ เห็นน้องพีบอก น้องพีก็เคยขายอยู่ทุกคนแต่ผมไม่รู้แต่เหมือนที่ผู้ทรงศิลป์บอกผมเลยนะว่าจะมีคนมา ขอความช่วยเหลือนะแต่ผมไม่นึกว่าจะมาเจอในป่านะทุกคน คือแกอยู่กับเมียสองคนนะแล้วแกก็ดูแก่มากแล้วแต่แกก็เป็นคนปีนนะปีนต้นผึ้งเนี่ย แต่แกได้ไม่มากนะทุกคนแต่ที่ผมเคยเห็นนี่คนอื่นมาขายนี่คือเยอะนะถุงใหญ่เลยแต่นี่ถุงเล็กก็ เดี๋ยวจะช่วยแกแหละทุกคน ก็เดี๋ยวน้ำผึ้งนี้ก็ผมดูแล้ว เหมือนแกก็คั้นมาแล้วนะแต่คง ต้องไปคั้นอีกนะทุกคนแล้วก็ไปซื้อขวดมาใส่นะทุกคน แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จะขายหมดหรือเปล่าแต่ผมนัดกับลุงอาทิตย์หนึ่งนะเพื่อมาเจอจุดที่ผมเจอกับลุงนะครับทุกคน ก็ ผู้ทรงศีลก็บอกนะว่าจะมีคนมาขอความช่วยเหลือก็ น่าผมว่าน่าจะเป็นคนนี้แหละน่าจะเป็นลุงคนนี้แหละ คือน่าสงสารมากทุกคน ก็ แต่ตอนนี้ผมต้องเดินทางออกจากป่าอีกแต่น้ำผึ้งอันเนี้ยก็ได้อยู่ก็หนักอยู่นะทุกคน10 โล 15 โลก็น่าจะได้อยู่นะทุกคนแต่ก็ เดี๋ยวก็เดินกลับเรื่อยๆอ่ะทุกคน แต่เหมือนผู้ทรงศีลพูดเลยอันนี้ ก็คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะทุกคนก็ เจอกับลุงคนนั้นนะคนที่ขอให้ความช่วยเหลือเนี่ย ก็คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็คนที่อยากช่วยลุงคนที่อยากซื้อน้ำผึ้งก็สามารถติดต่อผมได้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมอาจ จะไปกองอะไรเสร็จให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวผมจะอาจจะมาไลฟ์สดนะทุกคน ไลฟ์สดให้ทุกคนดูเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็อาจจะให้น้องชายผมคือน้องพีเนี่ยช่วยผมอีกแรงหนึ่งนะถ้าผมทำคนเดียวผมว่าอาจจะไม่ไหวนะครับทุกคน ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมต้องเดินทางออกจากป่าอีกนะครับก็สวัสดีครับ